มาค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะไปหาบ้านใหม่ให้ปลากัดกันนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศท้ายเมืองนะคะ ทุกคนที่ผ่านไปก็คือชิงช้ายักษ์ที่ยังไม่เสร็จนะคะ และนี่ก็คือลานพญานาคเป็นไฮไลท์ของเราเลยค่ะ ถึงแล้วนะคะ ทุกคนให้ช่างกิจเขาไปเจรจาเรื่องโหลปลากัดนะคะ เราจะเปลี่ยนบ้านน้องปลากัดของเราจากปลากัดโหลพลาสติกนะคะ ก็จะมาเป็นโหลแก้วกันนะคะ ให้ช่างกิจเขาเลือกไปนะคะ เจ๊ปิ๋มก็จะพามาชมปลาสวยงามรอช่างกิจกันนะคะ ทุกคนใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะคะ ที่ร้านตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับแล้วนะคะ ก่อนกลับวันนี้แวะซื้ออาหารทะเลตรงท้ายเมืองกลับบ้านอีกแล้วค่ะ ทุกคนเลือกไปเลือกมาว่าจะเอาติดไปนิดๆหน่อยๆไปทำอาหารเที่ยงนะคะ ทุกคนสรุปก็คือใบเทาปลิวเช่นเคยค่ะ จ่ายตังค์เสร็จก็จวดจาดฟาดแปดกลับบ้านกันนะคะ ทุกคนพอกลับร้านก็ส่งพี่ชมพู่ให้เปิดร้านก่อนนะคะ ส่วนเจ๊ปิ๋มกับช่างกิจเราก็จะไปที่บ้านสวนก่อนนะคะ ทุกคน ไปทำงานนิดๆหน่อยๆที่บ้านสวนนะคะ ก็กลับไปดูแลน้องปลากัดของช่างกิจด้วยค่ะ ให้พี่ชมพู่เปิดร้านขายของต่อค่ะ สรุปวันนี้นะคะ ก็ปิดร้านประมาณชั่วโมงกว่านะคะ ทุกคนเพื่อภารกิจตามหาบ้านใหม่โหลแก้วให้ปลากัดช่างกิจกัน บรรยากาศรวมๆของบ้านสวนของเราก็ประมาณนี้นะคะ ช่วงเย็นๆนะคะ ทุกคนและนี่ก็คืออีกขั้นตอนสำคัญนะคะของช่างกิจในการเพาะปลากัดนะคะ ทุกคนนี่ก็คือเราจะแยกแม่พันธุ์ออกแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าวอร์ดมีไข่แล้วนะคะ ช่างกิจก็จะแยกแม่พันธุ์ออกนะคะ ทุกคน ปล่อยให้พ่อพันธุ์ดูแลไข่ไปนะคะ เจ๊ปิ๋มก็ได้แค่ดูนะคะ แต่ทุกขั้นตอนก็คือเป็น ช่างกิจนะคะ ที่ดูแลอย่างใกล้ชิด เจ๊ปิ๋มก็แค่มาถ่ายคลิปเก็บไว้ค่ะ ช่างกิจก็เพาะหลายคอกเลยนะคะ ก็จะทยอยออกลูกนะคะ ทุกคน แต่ละขั้นตอนนะคะ ทุกคน ช่างกิจก็จะจดบันทึกไว้ว่าไปถึงขั้นตอนไหนแล้วนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นหน้าที่ของช่างกิจค่ะ ไม่ค่อยจะเห่อเลยนะคะ ทุกคน กลับถึงร้านช่างกิจก็มาทำการย้ายบ้านให้ปลากัดกันค่ะ จากโหลพลาสติกนะคะ ก็จะย้ายมาโหลแก้วที่เราได้มาวันนี้นะคะ ทุกคน ดูสวยงาม ดูสะอาดตาขึ้นเยอะเลยค่ะ มีโหลปลากัดขายด้วยนะคะ ทุกคน ราคาเป็นราคาแบ่งปันนะคะ น้องๆปลากัดของช่างกิจตอนนี้ก็สองเดือนเศษๆนะคะ ทุกคน แต่เราก็เริ่มออกมาแบ่งปันกันแล้วค่ะ สำหรับคนที่ชอบไปต่อยอดก็รับไปเลี้ยงดูได้เลยนะคะ ทุกคน มีสแตนบายแล้วก็เปลี่ยนใหม่ทุกวันเลยค่ะ
ปลากัดที่เห็นนี่ก็ยังสวยได้ต่อนะคะ ทุกคนยังสะพรึงได้อีกนะคะ เพราะว่าอายุน้องเพิ่งสองเดือนเองค่ะ ถ้าสนใจนะคะ ทุกคน ราคาไม่แพงนะคะ สามารถที่จะ walk in มาร้านเจ๊ปิ๋มนาถ่อนได้เลยค่ะ มีเปลี่ยนใหม่ทุกวันนะคะ ปลาของเราขวดโหลก็มีขายทั้งโหลแก้วและโหลพลาสติกค่ะ